ปีนี้มาเร็ว ยอดดอยอินทนนท์หนาวจัด 4 องศา ฮือฮาพบเหมยขาบโผล่ 2 วันติด นักท่องเที่ยวได้สัมผัสอากาศหนาวจัด 4 องศา ชมปรากฏการณ์น้ำค้างแข็ง หรือว่าเหมยขาบโผล่ยอดดอยอินทนนท์ 2 วันติด กรมอุตุเตือนอุณหภูมิจะลดลง 2-4 องศา โดยผู้สื่อข่าวรายงานว่าบรรยากาศเช้าวันนี้ยอดดอยอินทนนท์อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ เจ้าหน้าที่อุทยานได้นำภาพและคลิปเกิดปรากฏการณ์น้ำค้างแข็งหรือว่าเหมยขาบที่เกิดขึ้นเป็นวันที่ 2 ติดต่อกันบริเวณยอดดอยหน่วยพิทักษ์อุทยานและจุดชมวิว กิโลเมตรที่ 45 หลังมีอุณหภูมิต่ำสุดทั้งยอดดอยอินทนนท์และจุดเช็คอินชมแสงอาทิตย์แรกวัดได้ 4 องศาเซลเซียส ซึ่งมีนักท่องเที่ยวมากมายต่างเก็บภาพความประทับใจของธรรมชาติท่ามกลางทะเลหมอกที่สวยงาม นอกจากนี้ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือเผยว่า ระยะนี้บริเวณความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรงและลอกใหม่ ได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศจีนตอนใต้แล้ว คาดว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยในวันที่ 22 พฤศจิกายน 64 นี้ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนบางแห่ง หลังจากนั้นอุณหภูมิก็จะลดลง 3-5 องศาเซลเซียส และมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรง ส่วนภาคเหนือ ภาคกลางและภาคตะวันออก จะได้รับผลกระทบในระยะต่อไป โดยอุณหภูมิจะลดลง 2-4 องศาเซลเซียส ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงด้วย